มาถึงร้านพี่ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตู้โชว์เหมือนเช่นเคย สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ตู้โชว์ ไม่ได้เขียนราคาไว้นะฮะ ปลาเป็น flower horn แดงนะครับ มุกขึ้นหัว เป็นเส้นห่างๆหน่อยนะครับ เว้นช่องไฟสีแดงไว้เยอะเลย หุ่นสวยนะ ทรงมีพุงนิดๆนะครับ ปลาขนาดประมาณสามนิ้วครึ่ง หัวใหญ่นะครับ แดงดีเลย ตู้ล่าง ตู้ล่างเป็น แดงมุกนะครับ มุกข้ามหัว ไซส์ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนะครับ ไซส์เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะ ไม่ทราบว่าเป็น F อะไรนะครับ อาจจะเป็น เอฟ สาม เอฟ สี่ หรือ เป็น Flower Horn ไปเลยหรือเปล่าเนี่ย